หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน เกมสังหารดั๊กกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 16 นอสตาจากซารูนเปลี่ยน โอเคว่ามาเลยนบเรียบร้อยไหม ขอโทษนะพี่ตี 5พอดีวิทยุมาปลุกพี่แบบเนี้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยวะขอโทษกับตี 5อะไรของมึงอ่ะกูไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย โถพี่ตี 5ก็ได้เวลาล้างหน้าไก่ไงพี่ โถไอ้เปรตนี่มึงนึกว่ากูยังนอนกกเมียอยู่ในบังเกอร์ในสนามบินสิท่ากูออกมาจากสนามบินตั้งแต่ระงับวิทยุกับมึงตอนนั้นแล้วเว้ยมีข่าวอะไรว่ามาเลยชักช้าเสียเวลาล้างหน้าไก่ว่ะ ท่านแน่พี่ก็ยังไม่เว้นแม้จะออกมาอยู่ในป่านอกสนามบินแล้ว โถไอ้ลามกกูไม่เหมือนมึงหรอกไม่รู้จักเลือกที่เลือกทางในป่าช้าก็เอาว่าข่าวมาเลย อย่าจี้จุดอ่อนสิพี่คนเราลองหน้ามืดขึ้นมาแม้แต่ในวัดในโบสถ์ก็ไม่เว้นหรอกโอเคพี่เรื่องข่าวชุดของผมสังหารไอ้แก้วไปได้18ทั้งบาดเจ็บทั้งตายรวมอยู่ในนั้นเสร็จตอนนี้ไอ้แก้วถอนตัวออกจากป่าคาแล้วกำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือพี่ ห่างจากป่าคาไปได้เท่าไหร่แล้ววะ สักกิโลกว่าๆเห็นจะได้พี่ไอ้แก้วยังไม่รู้ผมแอบแกะรอยมันนะพี่ ดีให้ตามไปอีกสัก 3-4 กิโลแล้วก็ส่งข่าวมาอีกทีหรือถ้ามีเรื่องด่วนส่งมาก่อนก็ได้ โอเคครับพี่ ไอ้นบระงับวิทยุไปแล้วจ่าดาวเหนือเหลือบสายตามองฝ่าความมืดไปดูสาววันนาเห็นกำลังเพลินอยู่กับของเล่นชิ้นใหม่ที่ CIA ส่งมาให้จึงรู้ว่าเธอคงไม่ได้ข่าววิทยุจากลูกน้องปากเปราะเป็นแน่ค่อยสบายใจหน่อยไม่ต้องมาแจกแจงคำว่าล้างหน้าไก่ในภาษาไทยนั้นคืออะไรอีกคิดเองก็ขำเองหัวเราะหึ่ๆในลำคออยู่คนเดียวเมื่อนึกถึงอาการคาดคั้นเอาจริงเอาจังของสาวเราที่แปลความหมายของศัพท์แสลงบางคำซึ่งบางคำก็มีความหมายในทางดีคนแปลจึงแปลตามความหมายดีๆของมันแต่คนแปลมีเบื้องหลังในทำนองลามกอยู่ก่อนคนฟังจึงมักไม่ค่อยเชื่อกับหาว่าโกหกคนลามกแปลเพราะฉะนั้นคำแปลของมันก็เลยกลายเป็นคำลามกสิ แซมสันจากนอสตราเปลี่ยน ละความสนใจจากวันนาจ่าดาวเหนือเรียกวิทยุไปหาพันตรีโรเจอร์เมื่อเวลาผ่านไปนานพอจนเชื่อว่างานแกะรอยเวียดกงคงรุดหน้าไปมากแล้ว จากแซมสัน พันตรีโรเจอร์ตอบทันทีเพราะ standby วิทยุตลอดเวลาและการกล้าใช้เสียงตอบเช่นนี้ย่อมแสดงว่าไม่มีปัญหาข้าศึกได้ยินเสียง ตอนนี้แกะรอยหายแก้วเท่าไหร่ 200 เมตรยุทธพงศ์เป็นคนนำแกะรอยเส้นทางมุ่งตะวันตกเฉียงใต้ ภูมิประเทศเป็นไง เดินสะดวกขึ้นลาดลงลาดพอสบายๆคาดว่าเป็นเส้นทางลับป่าทึบมากตรวจการอะไรไม่ได้เลยแล้วท่าทีไอ้แก้วล่ะไม่ค่อยระมัดระวังสักเท่าไหร่นักหรอกสงสัยเชื่อใจว่าที่นี่เป็นเส้นทางลับไม่เคยมีศัตรูเหยียบย่างมาถึงพวกมันชักแถวตอนเรียงหนึ่งเดินคุยกันเลยชุดระวังหลังทิ้งห่างจากคนสุดท้ายของขบวนเดินราว100 เมตรยังไม่มีวี่แววว่ามันจะรู้ตัวว่ากำลังถูกแกะรอย โอเคแซมสันเส้นทางที่แก้วชุดของคุณกำลังไปนั่นน่ะน่าจะมีจุดหมายปลายทางเดียวกับชุดของป่าคาเพราะชุดนั้นมุ่งตะวันตกเฉียงเหนือ ก็ดีสินอสตาเพราะเราต้องการให้มันไปรวมกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่แต่ของผมมันไม่แยกกันไปทางนั้นน่ะสิชุดนี้มุ่งตะวันตกลูกเดียวยังไม่มีทีท่าว่าจะเฉียงใต้ด้วยนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนอสตาไม่รู้มันอาจจะไม่ใช่กลุ่มเดียวกันหรือกลุ่มเดียวกันแต่อยู่คนละพื้นที่ก็ได้เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นนักรบคนละประเภทกันอยู่แล้วพวกนี้เป็นดักกงหน่วยรบพิเศษแต่สองพวกนั้นเป็นเวียดกงนักรบธรรมดาแล้วคุณคิดแก้เกมนี้ยังไงไม่เป็นไรแซมสันถึงเวลาสถานการณ์จะเป็นตัวบอกเราเองตอนนี้ดำรงภารกิจเดิมไปเรื่อยๆต่อไปก่อนแล้วกัน โอเคผมเชื่อคุณถึงไงคุณกระซิบบอกปีศาจที่มันคอยแนะนำวิธีการแก้เกมให้กับคุณน่ะช่วยบอกอะไรเร็วๆหน่อยนะก่อนที่พวกเราจะหัวใจวายตายซะก่อนคุณนี่มันใจเย็นจริงๆเลยนอสตาโอเคแซมสัน stand by จ่าดาวเหนือเหมือนขี้เกียจต่อล้อต่อเถียงกับพันตรีอเมริกันผู้ชอบคาดคั้นเอาความคิดที่ยังคิดไม่ออกจากตนอยู่เสมอๆวันนานั่งฟังอยู่ข้างๆรู้เรื่องทุกถ้อยความทำสีหน้าไม่สบายใจจนอีกฝ่ายสงสัย วันนาตีหน้าย่นทำไมมีอะไรไม่เข้าใจเหรอ มีค่ะก็ตัวพี่อ้ายยังไงล่ะคะพี่อ้ายคิดแผนการอะไรไว้ทำไมไม่บอกให้เมเจอร์โรเจอร์รู้ซะเลยล่ะคะทำอึมครึมอย่างนี้เดี๋ยวพวกเราทางโน้นก็ปรับตัวเตรียมตัวไม่ทันหรอก ชายหนุ่มเข้าใจในความหวังดีของหญิงสาวที่มีต่อทีมงานเธออาศัยความใกล้ชิดพูดความจริงออกมาลักษณะคำพูดแบบเน้นถ้อยเน้นคำนั้นบ่งบอกถึงความในใจอย่างชัดแจ้งชายหนุ่มไม่ถือสายกฝ่ามือวางโปะลงบนศีรษะแล้วขยี้ปลอยผมจนยุ่งไปหมดแล้วพูดตอบกลั้วเสียงหัวเราะ เด็กน้อยเอ้ยคิดมากไปได้ไม่รู้อย่ามาเล่นหัววันนานะวันนาเกลียดคนที่ไม่มีความจริงใจต่อพวกเดียวกันทำอย่างกับว่ากลัวพวกเขาจะรู้เท่าทันแล้วสร้างผลงานได้ดีกว่าอย่างนั้นแหละเฮ้ยไปกันใหญ่แล้วที่รักทำไมถึงได้เข้าใจผิดอะไรมากมายขนาดนั้นพี่ไอ้ยังคิดอะไรไม่ออกก็ต้องบอกว่าไม่รู้สิมีเหตุผลอะไรที่พี่ไอ้ต้องปิดบังด้วยก็ความใจเย็นของพี่ไอ้สิคะเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลกคนกำลังร้อนรุ่มว่าจะเอายังไงกับข้าศึกแต่พี่ไอ้กลับใจเย็นไม่บอกวิธีการเขาเสียเฉยๆความตายความเป็นนะคะเห็นใจเขาบ้างสิเอ้าถ้างั้นวนาดาวซิลพี่ไอ้มีแผนการปฏิบัติอะไรอยู่ในใจบ้างใครจะไปเดาใจใครถูกวันนาไม่ใช่เทวดาปีศาจนี่ถึงจะได้เที่ยวรู้ความในใจของใครต่อใครไปซะทั้งหมดเอ้าเป็นงั้นไปให้เดาก็ไม่เดาแล้วยังมาหาว่ามีอะไรในใจอีกแบบนี้เขาเรียกว่าพาลรู้ไหมไม่รู้ไม่สนใจพี่ไอ้บอกเขาไปตรงๆเลยไม่ได้เหรอว่าเวียดกงพวกนั้นกำลังจะไปไหนดักกงพวกนี้กำลังจะไปไหนเอาให้มันเคลียร์ไปเลยเฮ้ยพี่ไอ้จะพูดอย่างนั้นได้ไงในเมื่อพี่ไอ้ไม่ได้เป็นคนออกคำสั่งให้ดักกงเวียดกงมันปฏิบัติหรือไม่ก็ไม่ได้มาบอกพี่ไอ้ก่อนนะมันก็ไปของมันอย่างนั้นพี่ไอ้ไม่ใช่พวกมันแต่พี่ไอ้ก็คาดการให้แล้วว่าจะไปที่เดียวกันกับชุดป่าคาก็ได้ไม่ใช่เหรอสถานการณ์แบบนี้ใครสามารถตอบตรงเพ่งได้เลยเล่าถ้าไม่ใช้วิธีคาดการณ์โอเคแล้วดักกงชุดที่เรากำลังตามอยู่นี่แหละคะพี่ไอ้รู้เลยใช่ไหมมันกำลังจะไปที่ไหนแต่พี่ไอ้ไม่พูดมันเงกแน่ใครจะไปตรัสรู้ได้เราก็มาด้วยกันเห็นพร้อมกันถ้าพี่ไอ้รู้คนเดียวคนอื่นไม่รู้นี่แสดงว่าซื่อบื้อนะอย่ามาว่าวันนาซื่อบื้อนะคำนี้รู้แล้วว่าหมายความว่าไงหมายความว่าไงไหนบอกมาสิก็หมายความว่าโง่ไงไม่ได้แปลว่าเก่งมากอย่างที่พี่ไอ้เคยบอกมาสักหน่อยใครบอกพี่ไอ้พิมลเป็นคนบอกพี่ไอ้พิมลเป็นหมอไม่โกหกคนหรอก คราวนี้หัวหน้าทีมนักรบรับจ้างอยากหัวเราะออกมาเสียให้ดังลั่นป่าทำให้เกรงใจดักกงที่กำลังหยุดขบวนเดินห่างไปราว800 เมตรก็คงแหกปากหัวเราะเหงือกแห้งไปแล้ว นานนับเดือนหญิงสาวถูกอำว่าซื่อบื้อตัวเองก็หลงคิดว่านั่นคือคำชมเชยจึงดีใจแต่สีหน้ายามมองคนหัวเราะหลังชมเชยแล้วทำให้เธอสงสัยอยู่เหมือนกันแต่ไม่มีใครยอมบอกความจริงมาบัดนี้วันนารู้ความจริงแล้วเลยถือโอกาสอวดอ้างซะเลยเอาล่ะเอาล่ะเป็นอันว่าพี่อ้ายไม่ได้ปิดบังแผนการอะไรไม่ให้เมเจอร์โรเจอร์รู้ใช่ไหมทีนี้ถึงตอนสำคัญล่ะดักกงชุดนี้จะไปไหนพันโทโวตรันจาอยู่ที่ไหนที่ตั้งกองบัญชาการของมันคนรู้คือวันนาไหนเห็นคุยมีเครื่องมือดี CIA เพิ่งส่งมาให้ไม่ใช่เหรอหญิงสาวถึงกับอึ้งทำหน้ายิ้มจืดๆพยายามเพ่งฝ่าความมืดเพื่อจะอ่านความรู้สึกของชายคนรักทางแววตาว่าโกรธหรือหงุดหงิดรำคาญอย่างไรหรือไม่ ความมืดมืดมากไปหน่อยสาวเจ้ามองไม่เห็นเลยต้องยื่นหน้าเข้ามามองไกลๆใกล้จนลมหายใจสาดลดกัน อะไรอีกล่ะขอข่าวนะไม่ใช่ขอจูบจูบไม่ได้เดี๋ยวลูกน้องเอากล้องส่องมองตอนนี้ใครส่องอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้บ้าวันนาไม่ใช่คนไม่เลือกที่เลือกทางอย่างนั้นนะวันนาอยากดูพี่อ้ายโกรธหรือเปล่าต่างหากดูยังไงก็ดูแววตาพี่อ้ายเห็นหรือยังว่าโกรธหรือไม่โกรธเห็นสิพี่อ้ายเวลาโกรธหรือไม่โกรธหัวเราะอย่างเดียวดูภายนอกไม่รู้หรอกแต่ถ้าดูแววตาก็จะรู้ทันทีเรื่องมากนะเราอะทีแรกก็ไม่โกรธหรอกแต่ตอนนี้ชักเริ่มโกรธแล้วนะเจ้าข้าที่รักของนักร้องเอ๊ะวันนานี่กำลังเป็นการเป็นงานอย่ากวนให้น้ำขุ่นสิไหนข่าวว่าไงมาบ้าง ปากดุแต่มือแทนที่จะหยิกสักหนับแถวๆไหนก็ได้ที่คนโกรธเขานิยมหยิกแต่นักรบรับจ้างกลับหยิกลงบนฟองน้ำในอกเสื้อฟิตๆแทนคนถูกหยิกไม่ทันตั้งตัวถึงกับสะดุ้งโหยงคนหยิกไม่โกรธแต่คนถูกหยิกชักฉุนฉุนจนหน้าแดง แกล็กซี่ส่งข่าวมาว่าเมื่อตอนใกล้ค่ำจับคลื่นวิทยุได้ในแนวทางทิศที่ดักกงชุดนี้กำลังไปนี่แหละค่ะแกล็กซี่ที่ว่านี่เป็นลูกน้องของวนาส่งมาทำงานนี้ให้กับเราโดยเฉพาะใช่ไหมใช่ค่ะผู้หญิง3คนผู้ชาย1คนเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากโอเคพี่อ้ายเชื่อแล้วว่าคนเรามีความสามารถสูงระยะเท่าไหร่พอรู้ไหมประมาณ40กิโลเมตรค่ะ40กิโลเมตรพี่อ้ายว่านั่นน่าจะเป็นที่ตั้งสถานีรับส่งหรือเปล่าไม่ใช่กองบัญชาการอะไรหรอกถ้ากองบัญชาการอยู่ไกลขนาดนั้นน่ะพันโทโวตรันจาคงมาบัญชาการรบไม่ได้แน่หมายความว่าไงครับพี่อ้ายก็พี่อ้ายหมายความว่ากองบัญชาการหรือแหล่งฝังตัวของดักกงชุดนี้น่าจะอยู่ในรัศมี10กิโลเมตรจากสนามบินทุ่งไหหินนี่แหละว่าแต่คลื่นวิทยุที่ดักจับได้นั่นน่ะเป็นรหัสคำพูดหรือ CW ค่ะยังถอดรหัสไม่ออกเพราะรหัสชุดนี้เราเพิ่งจับได้เป็นครั้งแรกคงต้องใช้เวลาศึกษาสัก2วันถึงจะถอดได้ค่ะ2วันมันนานไปวันนาต้องเร่งให้เร็วกว่านี้พี่ไอ้ให้เวลาแค่24ชั่วโมงเท่านั้นไม่งั้นไม่ทันการเราต้องค้นหากองบัญชาการของมันให้พบเร็วๆก่อนที่มันจะย้ายไปตั้งที่อื่น พี่ไอ้พูดกับว่าการย้ายกองบัญชาการมันทำได้ง่ายอย่างนั้นแหละแน่นอนง่ายสิกองบัญชาการกองโจรไม่มีสมบัติพัสถานอะไรนี่ไม่มีโต๊ะเก้าอี้ห้องน้ำอย่างของเราหรอกกองบัญชาการของเวียดกงก็คือจุดที่ผบ.ประจำอยู่เพื่อสั่งการมอบนโยบายเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นกองบัญชาการของพันโทโวตันจาคนนี้มันอาจจะอยู่ใต้ต้นไม้ในหุบลึกๆหุบใดหุบหนึ่งก็ได้เข้าใจหรือยังจ๊ะที่รักพี่อ้ายถ้างานเราไม่ต้องเดินลาดตระเวนตั้ง40กิโลฟรีๆเหรอคะก็ใช่น่ะสิเอางี้วันนาสั่งกาแล็กซี่ไปเลยว่าให้พยายามควานหาคลื่นวิทยุจากทุ่งไหหินที่ส่งย้อนไปหาจุดที่จับได้ตอนแรกให้ได้ไอ้จุดที่จับได้ใหม่นี่แหละคือที่ตั้งกองบัญชาการของดักกงชุดนี้ค่ะค่ะค่ะพี่อ้ายเดี๋ยววันนาจะบอกเขาเดี๋ยวนี้เลยโอเคแล้วเครื่องที่วันนาติดมาด้วยนี่ล่ะรัศมีทำการเท่าไหร่5 กิโลเมตรค่ะเป็นเครื่องค้นหาอย่างละเอียดสามารถบอกระยะทิศทางออกมาได้เลยแน่ใจนะว่าไม่พลาดแน่ใจค่ะ